สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Number Eight Snap อีกแล้วนะครับผม ผมเชื่อนะครับว่าบ้านของหลายๆคนเนี่ยต้องมีรถนะครับที่เป็นยี่ห้อ Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าคุณย้อนกลับไปสักยุคก่อนหน้านี้นะครับ หลายสิบปีมาแล้วนะครับ อย่าง Honda Wave นะครับ ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับมียอดการซื้อเนี่ยที่มันถล่มทลายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ครับผมมาชวนคุยนะครับกับผู้ชายหนึ่งคนครับ คนที่เป็นทั้งแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็เกิดมาเพื่อเป็นตำนานนะครับของโลกยานยนต์นั่นเองครับ คนคนนี้ที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับ เขามีชื่อว่า Soichiro Honda มาดูประวัติสั้นๆกันครับ คุณโซอิจิโร่เนี่ยเขาเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เลยนะครับ เขาเกิดที่เมืองชิซุโอกะนะครับ หมู่บ้านเทนเรียวนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ อยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟฟูจิ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีอาชีพเป็นช่างตีเหล็ก แล้วก็ซ่อมจักรยานนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะมีคนนะครับเข้ามาตีเหล็กที่บ้านนะครับ เอาจักรยานเก่ามาซ่อมนะครับ เอามาขายนะครับครอบครัวของเขาเนี่ยก็เอาจักรยานที่ผู้คนเอามาขายหรือว่าจักรยานพังๆเนี่ยเอามาซ่อมนะครับ แล้วก็เอามาขายนะครับ เรียกได้ว่าเขาทำกันมาเนี่ยหลายชั่วอายุคนเลยนะครับ โซอิจิโร่เนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากครับ เป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็มีโอกาสได้คลุกคลีอยู่กับเครื่องยนต์กลไกเนี่ยเรียกได้ว่ามาตั้งแต่เด็กเลยครับ เขาเนี่ยเป็นเด็กที่สนใจในเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ดีคนหนึ่งเลยครับ เขาช่วยพ่อของเขานะครับ ซ่อมจักรยานอยู่เสมอๆนะครับ ตั้งแต่เด็กเลย ทำให้เขาเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านวิศวกรรมที่ดีครับ ความฝันของเด็กคนนี้ครับ เริ่มต้นได้ตอนอายุประมาณ สิบ ขวบครับ ตอนช่วง สิบ ขวบเนี่ยมีรถยนต์คันหนึ่งนะครับ ขับผ่านเข้าไปในหมู่บ้านของเขานะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าในช่วงนั้นนะครับ การที่มีรถยนต์วิ่งเข้าไปนะครับ ในปีคศที่ลึกขนาดนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ มันทำให้โซอิจิโร่เนี่ยเขารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจเป็นอย่างมากที่ได้เห็นรถคันนั้นวิ่งผ่านมานะครับ เขาก็เลยตั้งใจกับตัวเองเลยครับว่าสักวันหนึ่งครับ เขาต้องสร้างรถยนต์ขึ้นมาด้วยตัวเองให้ได้ครับ แค่รถยนต์หนึ่งคันที่วิ่งผ่านหน้าบ้านเขาในวันนั้นครับ ทำให้เขาเปลี่ยนความคิดทุกอย่างแล้วก็มุ่งเป้าตั้งแรงบันดาลใจสร้างขึ้นมาครับเขาคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องทำให้สำเร็จเขาต้องสร้างรถยนต์ด้วยมือตัวเองให้ได้ครับตอนที่โซจิโร่เขายังเป็นเด็กนะครับเขาเคยแอบเอาเงินนะครับจากกล่องจักรยานของพ่อเขาเนี่ยไปชมเครื่องบินที่สนามบินด้วยนะครับซึ่งสนามบินตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเขาประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับสมัยนั้นค่าบัตรเข้าไปชมเนี่ยแพงมากเลยครับเรียกได้ว่าแพงเกินไปสำหรับเด็กอายุเท่านี้ครับเงินที่เขาขโมยคุณพ่อมานะครับเพื่อที่จะมาจ่ายค่าตั๋วเนี่ยมันก็ยังไม่พอจ่ายครับแทนที่เขาจะยกเลิกความตั้งใจนะครับเขาก็ยังไม่ยกเลิกความตั้งใจครับเขาไม่ละทิ้งความพยายามครับเขาไปรอชมเครื่องบินนะครับที่นอกสนามบินแทนนะครับในเมื่อกูเข้าไม่ได้เงินกูไม่พอขโมยเงินพ่อมาแล้วแม่งก็ยังเข้าไม่ได้กูก็ดูมันข้างสนามบินนี่แหละเขาก็คงคิดอย่างนั้นในตอนนั้นครับ และตอนนั้นครับทำให้พ่อของเขาเห็นแววของลูกชายครับว่าเด็กคนนี้โซจิโร่เนี่ยมีความตั้งใจเป็นพิเศษจริงๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าโซจิโร่นะครับเขาไม่ใช่เด็กที่เรียนหนังสือเก่งสักเท่าไหร่ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบอ่านหรือว่าเขียนตำราอะไรด้วยนะครับแต่เขามีฝีมือที่ดีครับในด้านการสร้างสรรค์การประดิษฐ์นะครับเขาตัดสินใจนะครับเลิกเรียนหนังสือเลยเขาบอกกับตัวเองว่าถ้ากูเรียนไปมันก็เสียเวลากูทำสิ่งที่กูชอบน่าจะดีกว่าตอนนั้นเขาอายุได้แค่สิบห้าปีครับเขาตัดสินใจครับเข้ามาทำงานที่โตเกียวนะครับคุณต้องคิดก่อนนะครับว่าเด็กอายุสิบห้าปีนะครับตัดสินใจไม่เรียนแม่งแล้วมาทำงานดีกว่าอยู่ที่โตเกียวในช่วงอายุเพียงเท่านั้นครับมันเป็นเรื่องใหญ่เลยถ้าคุณไปเทียบกับฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะดูไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่แต่พอเป็นคนเอเชียนะครับเป็นฝั่งเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเด็กสิบห้าปีเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เขาครับเก็บข้าวเก็บของครับเดินทางมาที่เมืองโตเกียวนะครับเขามาสมัครงานครับทำงานที่อู่ซ่อมรถก่อนอู่นี้มีชื่อว่าอาร์ตโซไกนะครับแต่เขาก็ได้รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเจ้าของอู่ซะงั้นครับพอผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับเขาถึงได้ไปเป็นลูกมือของช่างซ่อมเครื่องยนต์ครับในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบสาม ครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่โตเกียวครับทำให้บ้านเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเสียหายไฟไหม้กันเละเทะเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยก็ได้ครับ จนเหล่าบรรดาช่างทั้งหลายที่ประจำการที่อู่เนี่ยเขาก็แยกย้ายกลับบ้านกันหมดนะครับ เหลือเพียงแค่สองคนในอู่ครับ คนหนึ่งคือช่างที่มีฝีมือดีครับ ส่วนอีกคนคือโซอิจิโร่นั่นเองครับ นับตั้งแต่วันนั้นครับเป็นช่วงเวลาที่ดีครับที่โซอิจิโร่เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับจากนายช่างที่เก่งนะครับ แถมครับเขาได้ของแถมมาอีก เจ้าของอู่นะครับปลูกฝังในเรื่องวัฒนธรรมของการแข่งรถขึ้นครับ ปลูกฝังเข้าไปในโซจิโร่เลยเกี่ยวกับเรื่องการแต่งรถ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มันเจ๋งแบบนี้ มันเฟี้ยวกว่ารถเดิมๆครับ มันส่งผลทำให้ปัจจุบันเนี่ยรถของ Honda ครับเป็นรถแข่งที่อยู่อันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวครับก็เพราะการที่ถูกเจ้าของอู่คนนี้แหละปลูกฝังเรื่องการแต่งรถมาตั้งแต่เด็กทำให้โซจิโร่เนี่ยเป็นคนที่ชอบรถแต่งครับ หลังจากทำงานอยู่ได้ที่นี่นะครับระยะเวลาประมาณหกปีเศษครับโซจิโร่เขาในวัย ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะกลับไปที่บ้านเกิด แต่การกลับไปครั้งนี้ไม่ใช่การกลับไปมือเปล่าๆครับ ไปเป็นตัวแทนสาขาย่อยที่จังหวัดฮามามัตสึนะครับ และได้รับอิสระในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ จนเขาได้รับฉายา Edison of Japan เลยนะครับ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ครับ เขาได้ก่อตั้งบริษัทโตไกเซอิคิครับ เพื่อผลิตและจำหน่ายลูกสูบนะครับ piston ring นะครับ ให้กับบริษัทโตโยต้าครับ ทุกอย่างดูราบรื่นเป็นไปได้ดีครับ จนกระทั่ง เขาประสบอุบัติเหตุครับ ระหว่างที่เขาไปแข่งรถนั่นแหละครับ เขาต้องใช้เวลารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนานถึงสามเดือนเต็มเลยนะครับ และเขาได้รับข่าวร้ายครับ เกี่ยวกับการผลิตวงแหวนลูกสูบล็อตแรกของเขาเนี่ย สามหมื่น ชิ้นครับ โตโยต้าเขาตีกลับมาครับ เรียกได้ว่าเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยมันผ่านแค่ห้าสิบชิ้นเท่านั้นเองครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่ผ่านมาตรฐานของโรงงานเนี่ยมีเพียงสามชิ้นเท่านั้นเองครับเรียกได้ว่ามาตรฐานในการผลิตเนี่ยต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันต่ำมากๆจนเขารู้สึกแย่ไปเลยครับในตอนนั้น ถึงตอนนี้ครับพอเกิดความผิดพลาดขึ้นครับ เขาตัดสินใจครับเข้ามาเรียนภาคค่ำที่ฮามามัตสึครับ เกี่ยวกับลูกสูบอีกหนึ่งครั้งครับและระหว่างที่เขาเรียนเนี่ยเขาได้ไปเยี่ยมชมกับโรงงานอุตสาหกรรมทั่วทั้งเกาะญี่ปุ่นเลยครับ เพื่อเรียนรู้ควบคุมการผลิตควบคุมคุณภาพให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นครับ จนกลับมาบริหารงานใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ ในรอบนี้เขาสามารถผลิตวงแหวนลูกสูบปริมาณมากนะครับ และเป็นที่ยอมรับจากโตโยต้าได้ในที่สุดครับ คนกำลังดีครับดวงกำลังดีทุกอย่างมันกำลังรุ่งครับแต่โชคร้ายครับมันดันต้องมาเจอกับวิกฤตการณ์จากสงครามโลกครั้งที่สองครับ ซึ่งปัญหาแรกเลยที่เขาเจอก็คือโรงงานประสบปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบที่เป็นเหล็กครับซึ่งเพราะว่าเหล็กส่วนใหญ่เนี่ยมันถูกนำไปใช้ในงานทหารซะหมดครับมันเลยทำให้บริษัทของเขาเนี่ยเกิดการขาดแคลนนะครับไม่มีเหล็กใช้นะครับแต่เขาก็แก้ไขด้วยการเก็บถังน้ำมันเปล่าครับที่ทางกองทัพอเมริกาเนี่ยเอามาทิ้งไว้ครับเขาเอามาปรับเปลี่ยนให้เป็นวัตถุดิบในการผลิตแทนนะครับเรียกได้ว่ามีปัญหาเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมกูแก้มันอย่างนี้ละกันทิ้งถังน้ำมันเอาไว้แล้วก็หยิบมาใช้ครับทุกอย่างมันดูเหมือนจะดีขึ้นครับแต่ก็ยังครับปัญหาต่อมาเนี่ยมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ครับเนื่องจากโรงงานของเขานะครับอยู่ใกล้กับสนามบินฮามามัตสึนะครับซึ่งตกเป็นเป้าของการทิ้งระเบิดครับโดยถูกระเบิดลงถึงสองครั้งนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยเขาก็ยังพอซ่อมแซมโรงงานได้บ้างให้กลับมาเปิดต่อได้ครับแต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยมันเสียหายจนเกินกว่าจะซ่อมครับโซจิโร่นะครับเขาต้องตัดสินใจขายบริษัทเนี่ยให้กับโตโยต้าไปในราคา สี่แสนห้าหมื่น เยนครับ หลังจากขายกิจการไปแล้วนะครับโซจิโร่เขาก็จมอยู่กับความเศร้าครับกลายเป็นไอ้ขี้เมาอยู่เกือบปีและแล้วสงครามโลกครั้งที่สองมันก็ผ่านพ้นไปครับโดยการที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฝ่ายปราชัยนะครับพ่ายแพ้ทิ้งไว้แค่ร่องรอยความเสียหายอย่างหนักหนาสาหัสและความแค้นในจิตใจของผู้คนครับ หลังจากนั้นครับประเทศญี่ปุ่นเกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันด้วยครับทำให้การสัญจรไปมาเนี่ยใช้การเดินเท้าครับไม่ก็จักรยานซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ผู้คนเนี่ยก็ยังต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางอยู่ดีครับ เพราะบางทีการเดินทางหรือว่าการขนส่งด้วยรถไฟเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ครับ มันเลยไปฉุดให้โซอิจิโร่ครับเขาเกิดโอกาสเกิดไอเดียครับเขาลองผลิตเครื่องยนต์ขนาดเล็กๆแบบง่ายๆครับโดยการเอากาต้มน้ำร้อนนี่แหละมาทำจากอลลอยครับแล้วดัดแปลงให้เป็นตัวถังน้ำมันขนาดเล็กต่อเข้ากับเครื่องยนต์ครับเขานำไปติดตั้งกับจักรยานรุ่นโมเดล เอท Type นะครับเขาให้ภรรยาเขาเนี่ยใช้ครับ พอภรรยาของ Soichiro ครับนำจักรยานที่มีเครื่องยนต์ที่เขาทำออกไปใช้นะครับละแวกเพื่อนบ้านนะครับเขาก็ต่างเข้ามาหา Soichiro ครับบอกว่า Soichiro ทำจักรยานแบบนี้ให้มั่งสิทุกคนอยากจะใช้ครับไม่มีใครอยากจะเดินหรอกครับมันลำบากครับ แน่นอนครับมันเลยทำให้ทาง Soichiro เนี่ยเขามองเห็นลู่ทางในการสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่หนึ่งครั้งครับถึงแม้ว่าวัตถุดิบในการผลิตเนี่ยมันจะค่อนข้างหายากนะครับแต่เขาก็ไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นครับเขาเริ่มเขียนจดหมายครับเพื่อส่งไปหาร้านจักรยานกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งทั่วประเทศครับ แต่ว่าเขาได้จดหมายเนี่ยตอบกลับมาที่ ห้าพัน ฉบับครับเขาส่งจดหมายครับเพื่อจัดหาวัตถุดิบในการผลิตรถจักรยานยนต์นะครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับบริษัท Honda Motor ได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ เขาได้สร้างจักรยานยนต์รุ่น D-Trike ขึ้นมาครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Honda Dream นั่นแหละครับ นั่นน่ะถือว่าเป็นรุ่นแจ้งเกิดของ Honda Motor เลยนะครับ เขาสามารถทำยอดขายได้อย่างถล่มทลายครับ ส่งผลให้แค่ สอง ปีถัดมาเนี่ย Honda Motor ครับกลายเป็นบริษัทที่ผลิตจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะญี่ปุ่นครับ และเติบโตส่งออกด้วยรุ่น Super Cub ครับทำให้ทาง Honda Motor เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างของตลาดโลกเลย ใช้เวลาแค่ สอง ปีเท่านั้นเองครับ ชาวต่างชาติครับก็เริ่มเข้ามาติดต่อขอเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Honda Motor ครับ ซึ่งเร่งกำลังขยายฐานการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ครับ บริษัทสามารถผลิตจักรยานยนต์ได้เป็นจำนวน หนึ่งแสน คันต่อเดือนครับ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ครับ ให้หลังอีกแค่ เจ็ด ปีเท่านั้นเอง บริษัทสามารถผลิตได้ถึง หนึ่ง ล้านคันต่อเดือนครับ ทำให้ Honda ในช่วงยุคกลาง แปดสิบ เนี่ยกินส่วนแบ่งการตลาดได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ หลังจากที่ทนนะครับทำทุกอย่างนะครับผ่านวิกฤตมามากมาย พยายามต่อสู้ลุกขึ้นมาใหม่ครับ ความฝันวัยเด็กที่เขาเริ่มใฝ่ฝันเอาไว้เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เขาเริ่มจะมองเห็นความฝันในวัยเด็กแล้วครับ การผลิตรถยนต์เป็นของตัวเอง แน่นอนครับโซจิโร่ยังไม่เคยลืมความฝันตรงนี้ครับ ไอ้วันที่มีรถวิ่งผ่านหน้าบ้านวันนั้น วันที่อยากจะมีรถเป็นของตัวเองสักที วันนี้มันเริ่มเห็นได้ชัดขึ้นครับ หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในวงการจักรยานยนต์นะครับ ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ เขาเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์สักทีครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับการคัดค้านและไม่เห็นด้วยนะครับ กับความคิดของ Soichiro นะครับ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยอย่าทำเลย ทำแค่มอเตอร์ไซค์ก็พอแล้ว แล้วตอนนี้มันก็กำลังดีด้วย แต่แน่นอนครับ ถ้าโซจิโร่หยุดแค่นั้น เขาก็จะไม่ทำตามฝัน เราก็จะไม่มีรถยนต์ Honda ใช้กันอย่างทุกวันนี้ครับ เขาเดินตามฝันครับ เขาเลือกที่จะไม่ฟังใคร แล้วก็มุ่งหน้าสู่ความฝันในวัยเด็กครับ ซึ่งสิ่งที่ทางด้านโซจิโร่เขาใช้ในการสร้างความแตกต่างนะครับ จากรถยนต์ที่มีอยู่ในท้องตลาดแบรนด์อื่นๆเนี่ย ก็คือรถยนต์ส่วนใหญ่นะครับ จะมีปัญหาเรื่องการเผาไหม้ก๊าซไอเสียนะครับ ซึ่งยังไม่มีใครสามารถผลิตเครื่องยนต์ที่มีมลพิษต่ำได้นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ เขานำเครื่องยนต์มลพิษต่ำเนี่ยไปผลิตรถยนต์รุ่น Honda Civic ครับ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับ เป็นช่วงที่กำลังเกิดวิกฤตน้ำมันแพงครับ ทำให้รถยนต์ที่ทางซูจิโร่เขาผลิตนะครับ ได้รับรางวัลรถยนต์ที่ประหยัดเชื้อเพลิงที่สุดในโลกนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ Honda เนี่ยได้รับความนิยมเรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆครับ และนอกจากนั้นครับ ทางด้าน Soichiro ครับ เขายังได้รับการยกย่องนะครับ ให้เป็นปูชนียบุคคลด้านยานยนต์โลกเลยนะครับ หรือว่า Automotive Hall of Fame ครับ นับเป็นชาวเอเชียคนแรกนะครับ ที่ได้รับเกียรตินี้ครับ ในช่วงต้นยุคปี แปดสิบ นะครับ โซจิโร่เขาสามารถนำพา Honda ครับให้กลายเป็น top สาม ของผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่นะครับของประเทศญี่ปุ่น และในช่วงปี แปดสิบ นะครับ บริษัท Honda เนี่ยก็กลายเป็น top สาม ของโลกในที่สุดจนได้ครับ นี่คือเรื่องราวครับของชายผู้ไม่ย่อท้อนะครับ จากความฝันในวัยเด็กที่มีรถวิ่งผ่านหน้าบ้านเพียงหนึ่งคันครับ เขารู้สึกว่าวันหนึ่งเขาต้องผลิตรถให้ได้แบบนั้นครับ และสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะดีกว่ารถที่วิ่งผ่านหน้าบ้านเขาในวันนั้นด้วยซ้ำไปครับ อย่างไรก็ตามครับ คุณโซจิโร่ครับ เขาจากโลกนี้ไปแล้วก็หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ ห้า สิงหาปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ก็ราวๆ สามสิบ ปีครับ เขาจากไปในวัย แปดสิบห้า ปีอย่างสงบครับ แต่แน่นอนครับว่าก่อนที่จะสิ้นสุดตำนานของเขาครับ เขาได้สร้างสิ่งประดิษฐ์มากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ชิ้นงานนะครับ และเป็นเจ้าของสิทธิบัตรอีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับครับ และนอกจากนั้นยังได้รับปริญญานะครับสดุดีบัณฑิตสูงสุดจาก Michigan Technical University แล้วก็ Ohio State University ด้วยนะครับ เขาสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทมากกว่า สามสิบ พันล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับ ทิ้งท้ายกับประโยคที่คุณ Soichiro Honda เคยกล่าวไว้นะครับ You don't measure a man get by his physical size, but by his acts, by impact he makes on human history หมายถึงคุณไม่สามารถวัดคุณค่าของคนคนหนึ่งจากรูปร่างภายนอกได้ แต่คุณสามารถวัดความยิ่งใหญ่จากคนคนนั้นได้จากผลงานการกระทำของเขาที่เขาสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับมวลมนุษยชาติได้ ประโยคเด็ดประโยคนี้ครับที่คุณ Soichiro Honda เคยกล่าวเอาไว้ครับ ท้ายที่สุดครับ เชื่อว่าทุกคนเคยมีความฝันแบบคุณโซจิโร่นะครับ แต่จะมีสักกี่คนที่มุ่งเป้าทำไม่หยุดไม่หย่อนไม่ยั้งแบบเขานะครับ จากรถที่วิ่งผ่านหน้าบ้านหนึ่งคัน จากความฝันในตอนเด็ก ตอนนี้กลายเป็นที่สุดของโลกไปแล้วอีกหนึ่งคนครับ เอาละครับ เราเดินทางมาสิ้นสุดกันแล้วครับ กับประวัติของคุณ Soichiro Honda นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เชื่อว่าถ้าใครที่ขับ Honda อยู่เนี่ย ก็คงภูมิใจในรถที่เรามีครับ มันคือรถที่สานต่อเจตนารมณ์สานต่อความฝันครับ สำหรับวันนี้ผมโป้ยน้ำเอก Snap ไปก่อนครับ ถ้าชอบฝากกด Subscribe เอาไว้ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ